สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะดิลี่นะคะก็มาอยู่ที่ Edinburgh Old Town ค่ะ ดูวิวนะคะทุกคนมันสวยมากเลย ก็เดี๋ยวตอนนี้ <laughs> ดิลี่จะพาทุกคนเดินไปที่เอ่อ Edinburgh Castle นะคะ ก็ถนนที่เราจะเดินนะคะเขาเรียกว่าเอ่อ Edinburgh Old Town นะคะ ก็ตรงนี้น่าจะเป็นที่ที่สวยที่สุดของเอดินบะระมั้งทุกคน นี่นะทุกคนจากที่ดิลี่อยู่นะคะ
เห็นไหมไม่รู้นะเขาบอกว่าเดินไปอีกเจ็ดร้อยห้าสิบเมตรก็ถึง แต่ว่าดิลี่หาก่อนฝั่งไหน
โอเคค่ะ ฝั่งนี้ค่ะทุกคน เราจะเดินขึ้นไปกันเลยค่ะ คิดว่าถูกนะ ฝั่งนี้แหละทุกคน เดินไปพร้อมๆกับดิลี่เลยค่ะ แปดนาทีทุกคน ลุย ตรงนี้นะคะ โซนนี้เขาเรียกว่าถนน Royal Mile ตรงนี้นะ มันมีโบสถ์ด้วย เขาเรียกว่าโบสถ์ Saint Giles Cathedral นะคะทุกคน เป็น มันเป็นโบสถ์ที่อยู่ตรงถนน Royal Mile ก่อนที่จะไปถึง เอ่อ Edinburgh Castle นะคะ ก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม แต่ว่าวันนี้วันอาทิตย์นะคะ เขาก็เลยปิด ไม่รู้ว่าปิดเพราะโควิดด้วยหรือเปล่านะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราจะเดินไป Edinburgh Castle กันค่ะ อันนี้นะคะเป็น Pipe Scotland นะทุกคน ถึงแล้วนะคะทุกคน Edinburgh Castle นะคะ ก็มันเป็นหนึ่งในสถานที่ที่เก่าแก่ที่สุดของสกอตแลนด์นะคะทุกคน แล้วก็เป็นเหมือนแลนด์มาร์คของเอดินบะระด้วยนะคะ ซึ่งปราสาทอันนี้เขายกให้เป็น World Heritage ด้วยนะคะทุกคน ก็เป็นอะไรที่สวยมากๆ วันนี้ก็อากาศดีมากเลยนะทุกคน แต่ว่าเราเข้าไปไม่ได้
เราเข้าไปไม่ได้
ค่ะ ต้อง book มาเป็นออนไลน์เท่านั้น แล้ววันนี้วันอาทิตย์นะคะ มันเต็มมันหมดแล้วค่ะทุกคน ลิลลี่ก็เลยเข้าไปไม่ได้นะคะ ก็วันนี้เอาแค่ข้างนอกไปก่อนนะคะ ว่ากันว่านะคะ ปราสาทเอ่อ Edinburgh Castle เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้ เจ เค Rowling นะคะ ในการเอ่อทำ Harry Potter นะคะทุกคนเป็นหนึ่งในสถานที่ที่เป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็น่าจะเป็นปราสาทเขาเรียกว่าอะไรที่เป็น inspiration ให้กับ Harry Potter เอ่อ Hogwarts อันนั้นนะคะ ทุกคนคะ เมื่อกี้นะคะดิลี่ <laughs> เดินลงมาจาก Edinburgh Castle แล้วจะไป The Elephant มันไม่ใช่ The Elephant Cafe ค่ะทุกคน มันชื่อ The Elephant House แต่เผอิญว่าดิลี่เดินเลยนะคะดิลี่ก็ต้องเดินย้อนกลับขึ้นมาใหม่นะคะทุกคน จำง่ายๆค่ะทุกคน ถ้าเรามาจากเอ่อจุดเริ่มต้นใช่ไหมคะ หรือข้างล่างอะค่ะเมื่อกี้ตรงที่ดิลี่ลงตรงโอทาวหรือว่า South Bridge เมื่อกี้อะค่ะ เราเดินตรงขึ้นมาเรื่อยๆ เราผ่าน Saint Giles Cathedral นะคะ แล้วก็ผ่านตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นเอ่อเป็นแบงค์นะคะทุกคน แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายตรงมุมตรงนี้เลยนะคะ เราถ้าเราตรงขึ้นไปเมื่อกี้เราจะไป Edinburgh Castle นะคะ แต่ว่าอันนี้เราเลี้ยวซ้ายนะคะทุกคน ก็เราจะไป The Elephant House กันค่ะ ดิลี่นะคะ ก็อยู่ที่ที่ตาดาหน้าร้าน The Elephant House แล้วนะคะ เห็นไหมทุกคนเขาจะเขียนว่า Birthplace of Harry Potter The Elephant House อู้ทุกคน ไปค่ะ เข้ามากับดิลี่ค่ะ เดี๋ยวเราต้องรอคิวก่อนนะคะทุกคน Hi, can I order some uh drinks, please?
To take away?
Uh, no, just in here.
To sit in. Okay, so you have to check in first. Scan that code over here. And then just wait there.
Five minutes later.
Hello.
Yeah, would you like to order now?
Yeah. Can I have um This waffle, please.
Yes.
And then uh, do you have like a cold chocolate instead of hot chocolate?
No, we don't.
You just have only hot chocolate, right?
Yeah, it's just hot chocolate.
So maybe one small hot chocolate and then one waffle.
Okay. One.
And then can I please have a water, please?
Yeah, no problem.
Yeah, that's
Um, the waffle, would you like raspberry sauce or chocolate sauce?
raspberry sauce, please.
Yeah, okay.
Thank you.
A few moments later.
อันนี้นะคะทุกคนเมื่อกี้ที่ลิลลี่สั่งไปนะคะ มีเอ่อวัฟเฟิลที่เขาจะเสิร์ฟมากับไอศครีมแล้วก็ raspberry sauce แล้วก็มีอันนี้เป็น hot chocolate นะคะ ก็เดี๋ยวลิลลี่จะมาลองชิมกันเลยนะคะทุกคนว่ามันจะเป็นยังไง อร่อยแน่นอนทุกคน ก็เดี๋ยวลิลลี่ขอตัวไปกินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกินเสร็จแล้วลิลลี่จะพาไปเดินกันต่อนะคะทุกคน เจอกันค่ะ ทุกคนคะเมื่อกี้นะคะดิลี่ทานขนมที่ร้าน The Elephant House เสร็จแล้วนะคะ ก็นี่ดิลี่กำลังจะเดินไป Princess Street นะคะทุกคนดิลี่เดินนะคะ เขาบอกว่า จากตรงนี้นะคะ ถ้าเดินไปอ่ะใช้เวลาประมาณ สิบเอ็ด นาทีนะคะทุกคนคือจริงๆจะนั่งรถบัสก็ได้นะคะ แต่ว่า ดิลี่อะหารถบัสไม่เจอค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคนข้างหลังอันนู้นนะคะ คือปราสาท Edinburgh Castle นะคะ ตอนนี้ณตรงนี้ที่ลิลลี่ยืนอยู่เขาเรียกว่า Princess Street Garden นะคะ ซึ่งเราสามารถเดินไปมาระหว่างกันได้นะคะ คือมัน ห่างกันประมาณไม่เกิน สิบห้า นาทีอะค่ะทุกคนถ้าเราเดิน ซึ่ง ดีมากๆเลยนะคะ พอเรา เดินผ่าน Princess Street Garden มานะคะ ฝั่งนี้นะทุกคนคือ Princess Street แล้วค่ะ เป็นย่าน New Town นะคะ เมื่อกี้ดิลี่ลงรถบัสที่ Old Town ใช่ไหมทุกคน แล้วดิลี่ก็เดินเที่ยวตรงนู้นใช่ไหม Royal Mile เอ่อ Edinburgh Castle ไป The Elephant House แล้วก็หลังจากนั้นดิลี่ก็เดินเลาะลงมานะคะ แล้วก็มาย่าน New Town ตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ามันจะมีช็อปอะไรบ้าง และดิลี่จะกลับโรงเรียนยังไงด้วยนะคะทุกคน ก็ มาดูกันเลยค่ะ ทุกคนคะเมื่อกี้นะคะ เดินจากดิลี่เดินจากข้างล่างตรงนู้นนะคะ ขึ้นมาข้างบนตรงนี้นะคะ ก็จริงๆมันเป็นถนนทะลุกันหมดเลยนะคะ ขึ้นมาตรงนี้ก็ยังมีร้านค้าเยอะแยะมากมายเลยนะ อันนี้คือ Mark Spencer Food Hall นะคะ ซึ่งของเขาก็คุณภาพดีนะคะทุกคน ดิลี่จะซื้อน้ำเปล่าอันนี้นะคะทุกคน อันนี้นะคะทุกคนเวลาเราจ่ายเงินนะคะดิลี่มาที่ self check out นะคะ ก็อย่างนี้เมื่อกี้ดิลี่กด start ไปแล้วนะคะ ก็อันนี้เดี๋ยวดิลี่สแกนของ อย่างนี้นะคะทุกคน ก็ระวางของไว้ข้างๆตรงนี้ แล้วเราก็กด finish and pay อันนี้นะคะเมื่อกี้ดิลี่หยอดเหรียญเข้าไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมันจะมีเงินทอนออกมานะคะทุกคน
Would you like a receipt? Scan your smart card and shopping for free. Please take your
นี่นะคะได้ออกมาแล้วนะคะ เงินทอน ก็เดี๋ยวขอเก็บของแป๊บนึงนะคะทุกคน ได้น้ำแล้วค่ะทุกคน ไปกันค่ะ เราไปรอรถบัสแล้วก็กลับโรงเรียนกันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวลิขอตัวหาทางออกก็เดินขึ้นไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างนอกนะคะ ก็เดี๋ยวดิลี่ยืนรอรถบัสก่อนนะคะ มารออยู่ตรงเอ่อป้ายรถบัสนะคะ ตรงข้างหน้า Jenners นะคะทุกคน ก็ดิลี่จะนั่งรถบัสสาย สี่สิบสี่ หรือ ยี่สิบหก ก็ได้นะคะ กลับโรงเรียนนะคะทุกคน มาแล้วนะคะรถบัสเบอร์ สี่สิบสี่ Is this bus going to Musselburgh as well? Yeah, thank you. นั่งแถวเกือบหน้าสุดเลยนะคะทุกคน ถ้าเขาลุกแล้วเดี๋ยวที่จะไปนั่งแถวข้างหน้าค่ะ ทุกคนจะได้เห็นวิวสวยๆ รอบๆ อันนี้นะคะ เป็น ticket ที่ลี่บอกให้ทุกคนเก็บเอาไว้ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ ก็นั่งรถบัสกลับโรงเรียนแล้วค่ะ ไปกันเลย